ร้อนๆเลยนะคะทุกคน เป็นชุดเซต Mechamato นั่นเองนะคะ เป็นแบบ เป็นหุ่นยนต์นะคะเป็นหุ่นยนต์นะคะอันนี้จะมาเป็นแนวแบบแอคชั่นแล้วก็ comedy ตัวนี้คือเขาเหมือนมันเป็นหนังนะมั้งน่าจะเป็นทำมาจากอนิเมะนะคะอันนี้ก็เอามา PUBG ก็เอามา collab นะคะ นี่เลยนะคะ ก็จะอยู่หน้านี้นะคะ ทุกคนก็สามารถ กดนะคะทำภารกิจประจำวันนะคะโอ้โหแค่เข้ามาปุ๊บได้ไปแล้ว50 UC นะคะนี่ไม่ใช่5 UC นะ5 UC ไม่50 UC นะคะแล้วก็สำเร็จ1แมตช์พร้อมกับเพื่อนอีกนะคะ ก็จะได้นี่ เดี๋ยวขอโทษนะครับ ขอเข้าอีกทีนึง โทษนะครับ อยู่หน้านี้ใช่ปะแล้วก็สำเร็จนี้ก็จะได้อีก30 UC นะคะ ได้แบบฟรีๆเลยนะคะอันนี้ใครที่ยังไม่รู้นะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาทำนะ แล้วก็มีร้านค้ากิจกรรมนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างดูเลยนะคะ มีชุดเซ็ตนะคะ มีหน้ากากนะคะ แล้วก็ skin รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ skin มีดด้วยนะคะ ทุกคน โอ้โห สวยมากๆเลยนะ Mechamato นะคะ โอเค อันนี้ใครอยากได้ก็สามารถจัดได้ที่กิจกรรมเลยนะคะ ทุกคนนี่หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยเลยเดี๋ยวน้องพริ้งขอ นี่ มีกดฟรี1ครั้งด้วย0 UC นะทุกคน เนี่ยอะไรนะต้องการหนึ่งอ่ะลองปึ๊บปั๊ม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 ว้าวยินดีด้วยนะคะ ได้มา1เราก็